นี่ก็กำแพงเพชรก็ญาติผมก็เยอะ
เอาจากพี่น้อง
เหรอ
ใช่อำเภอเมืองนี่แหละ
อ่า
แต่เขาย้ายไปอยู่มหาสารคามกันหมดแล้ว
อ๋อ
พูด
ก็เลย
พูดเพื่ออะไร
<laughs> ก็เลยไม่มีใครอยู่
อ๋ออ๋อไม่มีใครรู้อยากจะบอก
<laughs> นะฮะ
เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยากเล่าให้ฟัง
ไหนใครตามมาจากงานเมื่อคืนมีไหมคะ
มีไหมครับ
ตามมาจากพิษณุโลกเลยเหรอ
มี
มีนะมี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 
พี่ๆเจ้าหน้าที่
อ๋อพี่เจ้าที่
นี่อันนี้ตามเรามาตั้งแต่เมื่อวาน
อะไรเขาตามมา
เจ้าที่มา
โหจำหน้า
เอฟซีแอนอรดีสองวันเขาบอกใช่
ใช่
จำหน้าตาได้เลย
พี่ก็บอกว่ารับตังค์ที่ใครยังไม่รู้เอาไม่ใช่
แสดงว่าวันนี้ทุกคนที่มานี่คือแฟนพันธ์แท้ซินเจนทาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครอบครัว ครอบครัวซินจันทา
ใช
น่ารัก่มากครับผม
สุดยอด นะฮะ
ในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสุขสนานขอให้ทุกอ๋อ
อ๋อ ยังยังยัง
ทำไม
สะกิดแล้ว
ทำไม
มีอะไร
มี
โอ้โหนึกว่าจะมีปัญหา
เดี๋ยวขออนุญาต
อะไรคะ
นะครับพี่ๆด้านหน้าเวทีเซลฟี่กันหน่อยแล้วกัน
เซลฟี่เซลฟี่
ปีปี
ฮะ เซลฟี่
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได
ไม่ได้
้
ได้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
นึกนึกว่าจะใจร้ายห่วงตัว
ไม่ทำไมเราเนี่ยเป็นคนอย่างนี้
โอ้ย เขายินดีอยู่แล้ว
ได้ได้ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะทุกคนยิ้มเห็นทุกคนนะคะด้านหลังก็เห็นนะคะแม่คุณแม่ยิ้มหวานๆเลยนะคะ
พี่น้องกำแพงเพชรน่ารัก อ่ะ
อ่ะกกรุณานั่งเบาๆนะครับผม
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะมองที่จอมองที่จอ
อ่า โอเค
เออ เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ
พี่น้องกำแพงเพชรครับรบกวนพี่น้องท่านชูมือขึ้นสูง
ชูมือนะ หนึ่ง สองเฮ้ เอาอีกเทคไหมคะ
เมื่อกี้ซ้อมนะฮะ
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
ทีนี้เอาจริงนะฮะใครที่มีพัดในมือชูขึ้นสูงนะครับ
ทีนี้เอาจริง
แม่ยิงเขียวเนี่ยเจ้า
หนึ่งสองสามเฮนะ โอ้ย
<laughs>
สนใจผู้ชายที่หนึ่งเลย หนึ่งสองเฮ
สวยงามครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่
ครับผมท่าน
บ๊ายบายครับ
ะ
ยังสิ
มาได้รูปซื่อ
นี่จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย ยังยังยัง
วันนี้ขออนุญาต
ครับผม
บอกกติกากับทุกท่านก่อน
ๆอ่าครับผม
ว่า
นะคะในช่วงที่เราแสดงอยู่เราอาจจะไม่ได้ให้จับโทรศัพท์ให้ทุกคนขึ้นมาเซลฟี่แต่ว่า
ครับผม
ทุกคนสามารถถ่ายขึ้นมาได้เลยนะคะแบบว่าพี่แอนถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยทุกคน
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
เลยนะคะอาจจะไม่ได้จับโทรศัพท์ให้เซลฟี่เพราะว่าเพราะว่าเราก็แสดงอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านเสีย
ครับผม
อารมณ์ในช่วงเราแสดงคอนเสิร์ตใช่
ใช่เดี๋ยว เสียอรรถรสในการ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าด้านหลังเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแล้วอาจจะมองไม่เห็น
ชมคอนเสิร์ต อ่าอาจจะไม่เห็นพวกเรา
คันมั่วเซลฟี่มือนี่คนไม่ได้เมื่อแท้ๆละเพิ่งก็ขึ้นเบื้องแล้วนี่
จะ ถ่ายรูปคนสามพันบนอยู่นี่
เออ สามพันพูดละพูดละสี่รูป
ตายพอดีเมื่องี้
อ่า
เออบอกถ่ายรูปแรกพี่แอนเอาใหม่หน่อยค่ะพี่แอนเอาใหม่หน่อย เป็นอะไรคะ
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวต่อไปได้ฟังเลยพี่อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ
เออ
พี่อย่าไปไหนนะต่อไปหนูร้องสองชั่วโมงพี่ต้องอยู่ตรงนี้นะ
อ่าคอยบิดใส่เจ้าแท้
เหี่ยวกับบ่เหี่ยวเด้
เออ
อ่า
พี่ต้องอยู่ตรงนี้นะ
เต้นไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันกับพวกเรานะครับ
เออ อยู่ตรงนี้นะพี่อย่าไปไหนนะเดี๋ยวหนูร้องให้พี่เต้นนะพี่หยุดนั่งพักแล้วหนู
บิดใส่เลย
หนูหยิกเลยแล้วหนูหยิกเลยมาเจอหนูเลยได้นะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำทุกๆอย่างเลยนะคะทุกท่านเพื่อเป็นการมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆกับแอนอรดีค่ะ
ครับผม